สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องข่อยสิพาผู้เจ้ามาเบิ่งหมากเชอรี่ขี้นกพี่น้อง คือบักหว้าบ่ผู้เจ้าว่าเห็นบ่หมากเชอรี่อยู่ติดบ้านเด้อพี่น้อง กินได้แซ่บพร้อม เบิ่งดกดกดกข่อยเก็บไปแล้วเด้ เก็บไปแล้วถุงบักใหญ่หนึ่งเห็นบ่พี่น้อง เขาปลูกไว้ให้คนกิน นกก็กิน เห็นบ่โลนเต็มดินอยู่บ่อึดของกินเด้พี่น้อง ว่าแต่ว่าแต่เฮาบ่คร้านเก็บเห็นบ่เขาปลูกให้นกกินนี่อยู่อยู่ตรงข้ามบ้านข่อยเลย แต่ว่ามันหน่วยน้อยพี่น้อง มาเบิ่งหน่วยไกลๆข่อยมาเก็บแล้วเห็นบ่ฝรั่งก็เก็บอยู่เด้ เขาสิปลูกเป็นแถวยาวเลย นี่มันโลนโลนเห็นบ่ดกดกข่อยว่ามันคือบักหว้าเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยซูมให้พวกเจ้าเบิ่งเห็นบ่ข่อยว่ามันคือบักหว้าบ้านเฮาแม่บักหว้าขี้นกแม่ข่อยสิออกมาเก็บกินเพราะว่าหยังมันมันคิดฮอดบ้านบรรยากาศเก่าๆคือบักหว้าเห็นบ่นี่เฮาต้องเอาอันนั้นมานั่นพี่น้องเอาอัน เอาไม้สาวมาหมิ่นเอา <laughs> อยู่ฝรั่งเศสก็มีแนวกินเด้อพี่น้อง <laughs> เฮาบ่ซื้อก็ได้แต่ว่าหั้นอยากหน่วยใหญ่ข้อยก็ไปซื้อหน่วยใหญ่มากินแล้วล่ะ เห็นบ่มันดำหวานหวานนี่ดำๆจั่งซี้หน่วยดำๆฝรั่งกำลังแนมเบิ่งข้อย เห็นบ่ดกคักแล้วเขาปลูกไว้เป็นแถวเลย กล้องบ่นิ่งกล้องบ่นิ่งบ่แม่นกล้องบ่นิ่งดอก คนจับกล้องบ่นิ่งเห็นบ่พี่น้อง อันนี้นกกินแล้วเด้แต่กี้มันดกงากองคักกว่านี้ต้นนี้เป็นเป็นต้นที่สุกที่หลัง เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งสะออนนำข่อยบ่ข้อยเก็บไปซ้ำบักใหญ่หนึ่งเฮ็ดวิดีโอแล้วบัดนี้มันข่อยเก็บมันเห็นขี้โผแหมพี่น้อง <laughs> ข้อยว่าอยากโชว์ขี้โผเด้อสิว่าข่อยอ้างขี้โผ <laughs> ข้อยก็เลยข้อยก็เลยบ่บ่เอาลงข้อยก็เลยมาถ่ายใหม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิว่า <laughs> เดี๋ยวสิว่าท้องคือบ่หลายสิว่า <laughs> บ่กล้าโชว์เบิ่งมันดกคักอีหลีเด้เอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำ เราสามารถขึ้นขึ้นได้ปีนได้เบิ่งมาเบิ่งหน่วยต่ำๆเดี๋ยวข้อยสิเอาให้เบิ่งใกล้ๆนี่มันก็บ่แม่นว่าลูกอะน้อยเด้พี่น้อง ไม่ซื้อก็ได้กินนะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อย เอามาให้หมู่เจ้าจักหน่วยกันกล้องข่อยคือบ่นิ่งใช่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่กำลังกินเบิ่งนี่ดกพร้อมกากซากไม่ได้ต้นมันแม่นเบิดพี่น้องนี่ยาวนี่ยาวไปแถวแถวนี่แม่นเบิดเลย เห็นบ่มีแต่ต้นหมากเชอรี่ นี่แมนเบิดถ่ายหมู่เจ้าเบิ่ง ถ่ายบรรยากาศ แมวบัมบูตัวนี้ เห็นบ่บรรยากาศเป็นจั่งซี้แหละติดบ้านข่อยเลยนี่ มีแต่ต้นหมากเชอรี่นี่ เก็บกินได้เบิดเลยมีคนคนก็มาเก็บฝรั่งก็มาเก็บกินคือกัน กินสดๆมันแมวแมวพี่น้องแมว แมวมาหาจอกภูมินกบัมบู บัมบูสิตัว บัมบู แมวจะไปบ้านข่อยประจำเล่นแมวตัวนี้ มันสิว่าบักบัมบูมันสิว่าหน่อไม้ ข้อยเคยเห็นวิดีโอมาให้มันเบิ่งไว้ให้เบิ่งแล้ว นี่พี่น้องมีแต่แนวเดียวเลยต้นหมากเชอรี่เด้นี่ เห็นปะหมากเชอรี่ขี้นก บ่แม่นมีแต่บักซีดาขี้นกเด้อพี่น้องเชอรี่ก็มีขี้นกมันความดกของมัน เห็นบ่เดี๋ยวข่อยซูมมาให้เบิ่ง มันมีแสงแดดเนาะ นี่นี่งากองนกมากินเขาปลูกให้นกกินเนาะธรรมชาติเนาะนี่แหละเมืองนอกอะเขารักษาธรรมชาติดีดีพี่น้อง เขาปลูกป่าเขาบ่ตัดไม้ทำลายป่าแต่ว่าเขาต้องเวลาเขาย่างนี่เขาต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าหยังมันจะมีอุจจาระ อุจจาระหมา อุจจาระ the dog เอ่อภาษาฝรั่งเศสก็ le chien เนาะว่าไงพี่น้อง ดกดกพูดอะ สูงมาไกลๆเบิ่ง ฟังเสียงนกเขา นกเขามีนกเขามาจากบ้านข่อยได้นี่ เห็นบ่ผู้เจ้าเห็นบ่เห็นความดกนำข่อยบ่ แดดกระส่องพุ่นอะหน่วยยามย่างอยู่พี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายเอาหมากเชอรี่ขี้นกมาพวกเจ้าเบิ่งอยู่ฝรั่งเศส แต่ว่าแสงสะท้อนมาพวกเจ้าเห็นคือข่อยบ่เห็นแสงสะท้อนบ่ อืมความดกมาเบิ่งไกลๆมันบ่แม่นหน่วยน้อยเด้อพี่น้องขี้นกก็กินอยู่แต่ว่ามันหน่วยใหญ่เติบอยู่ อืม โอเคเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นแสงสะท้อน เพราะว่ามันแดดส่อง เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องเบิ่ง หมู่บ้านข่อยอยู่นี่เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นลักษณะนี้มารีวิวหมู่บ้านให้เบิ่ง เป็นแบบนี้ นั่นบ้านข่อยนั่นบ้านบ้านข่อย บ้านข่อยอยู่ตรงนี่อยู่ติดกันกับบ้านหลังนี้พี่น้องนี่ ต้นหมากเชอรี่ก็ติดบ้านเลย ย่างออกมาเก็บกินเลย อันนี้ทางไปสวนหลังบ้านเป็นสาน้ำอ่ะ โอเคเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะมาทักทายกันเนาะขอบคุณทุกไลค์ กดติดตามเนาะใช่ล่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ